เธอมาทำอะไรที่นี่ ข้าไม่รู้ เธอกำลังทำอะไร
ถ้าท่านผู้นี้เป็นผู้พยากรณ์ก็ควรรู้ว่าหญิงที่ถูกต้องกายท่านเป็นใคร ท่านควรรู้ว่านางมีชีวิตชั่วเพียงใด
เรารู้ว่าหญิงนั้นเป็นใครซีโมน เรามีอะไรจะพูดกับท่าน มีชายสองคนเป็นลูกหนี้เจ้าหนี้คนหนึ่ง คนหนึ่งเป็นหนี้500 เหรียญอีกคนหนึ่งเป็นหนี้50ทั้งสองไม่สามารถใช้หนี้เงินนั้นได้ ท่านจึงโปรดยกหนี้ให้ ใครจะรักเจ้าหนี้มากกว่า
ข้าพเจ้าเห็นว่าควรเป็นคนที่เป็นหนี้มากกว่า
ถูกของท่าน เห็นหญิงคนนี้ไหม เราเข้ามาในบ้านท่าน ท่านไม่ได้ให้น้ำล้างเท้าเรา แต่นางได้เอาน้ำตาชำระเท้าของเราและเอาผมตนเช็ด ท่านไม่ได้จูบเราเป็นการต้อนรับ ตั้งแต่เรามาหญิงนี้ไม่ได้หยุดจูบเท้าเรา ท่านไม่ได้เอาน้ำมันชโลมศีรษะเรา แต่นางได้เอาน้ำมันหอมชโลมเท้าเรา เราบอกท่านว่า เพราะนางรักมากความผิดบาปของนางซึ่งมีมากได้โปรดยกแล้ว แต่ผู้ที่ได้รับการยกโทษน้อย ผู้นั้นก็รักน้อย บาปของเจ้าโปรดอภัยแล้ว ความเชื่อช่วยเจ้ารอดเป็นสุขเถิด